สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2568แล้วค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ กะจะมา สรุปเลขท้าย 2 ตัวรัฐบาลไทยให้ FC ทั้งช่องค่ะ ซึ่งเมื่อวาน แอดมินกะมีลงคลิปให้ไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแอดมินยังหาตัวเน้นบ่ทันได้ค่ะ หาตัวตัดบ่ทันได้ มื้อคืนนี่นั่ง หาตัวมาตัดเนาะค่ะ เพื่อจะได้หน่อยหางเพราะมัน6หาง คืองวดที่ผ่านมา สูตรที่ว่าหลักหน่วย 3 สูตรบ่ชนกันค่ะท่านผู้ชม จำเป็นต้องหาสูตรใหม่มาตัดเพื่อจะได้หน่อยหาง ซึ่ง แอดมินก็มีสูตรตัดแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้จะวงกลมเน้นให้ได้หน่อยหางที่สุดเนาะค่ะ ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็จะพาไปรับชมแนวทาง สรุป เลขท้าย 2 ตัวรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 68 กันเลยค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเจสิด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กะชมผลงานงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ วงกลมให้51กับ91ค่ะท่านผู้ชม ผลรางวัลก็ออก91เนาะค่ะ เสียดายเนาะค่ะ แนวทางบนแอดมินให้496เนาะค่ะนี่ เลข9เลข4มา2นี่ ถ้า2บ่มาตัดถ้าเป็น9 4 6เนี่ยก็อาจจะถูกโต๊ด3โตเนาะค่ะ อาจจะแตกทั้ง3โต แล้วก็2โตพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ สูตรมาครบลางเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาแอดมินกับคำนวณไว้ค่ะท่านผู้ชมกับไปชนกันเนาะค่ะ แอดมินกับวงให้51กับ91ค่ะ มาครบล่างเนาะค่ะ สูตร เด่นหลักสิบกะ ดูกันไปแล้วเนาะค่ะคำนวณงวดนี้วันที่ 16 กรกฎาคมได้5กับ1ค่ะ งวดที่ผ่านมาได้9กับ5ผลมันออก91เนาะค่ะ สูตรหลักหน่วย กะเดินก้อนสูตรหลัก10งวดหนึ่งเนาะค่ะหลักหน่วยงวดนี้เป็นงวดที่11เนาะค่ะคำนวณได้2 3 4กะไปจับคู่เนาะค่ะแอดมินจับคู่ให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งจับคู่เนาะค่ะ ไปดูสูตรเด่นหลัก10กับหลักหน่วยเนาะค่ะหลัก10กับหลักหน่วยเนาะค่ะ เดินมาตั้งแต่หาหนึ่งเนาะค่ะ13งวด13งวดเนาะค่ะนี่ ถ้าถูกงวดนี้ก็เป็นงวดที่14ค่ะ ไปดูเนาะค่ะว่าแนวทางเพิ่นเดินมาจังใด งวดแรกเนาะค่ะคำนวณได้1กับ3ค่ะ ผลรางวัลออกหา1เนาะค่ะไปอยู่หลักหน่วยงวดที่2คำนวณได้2กับ4ผลรางวัลออก2 3เลข2ก็ไปอยู่หลัก10งวดที่3คำนวณได้5กับ7ผลรางวัลออกหา1เนาะค่ะไปอยู่หลัก10อีก งวดที่4คำนวณได้8กับ0ผลรางวัลออก50เนาะค่ะ งวดที่5คำนวณได้3กับ5ผลรางวัลออก54เนาะค่ะมาอยู่หลัก10ค่ะ สลับกันไปมาอยู่เนี่ยค่ะงวดที่6คำนวณได้2กับ4ผลรางวัลออก32งวดที่7คำนวณได้1กับ3ออก36งวดที่8คำนวณได้6กับ8ออก85งวดที่9คำนวณได้8กับ0ออก06งวดที่10คำนวณได้5กับ7ออก87งวดที่11คำนวณได้0กับ2มานำกันเลยค่ะ2ตัว20เนาะค่ะ งวดที่12คำนวณได้6กับ8ผลรางวัลออก06งวดที่ผ่านมาคำนวณได้1กับ3ผลรางวัลออก91เนาะค่ะงวดนี้ คำนวณได้2กับ4ค่ะท่านผู้ชม ทางเดินเพิ่นเนาะค่ะ4งวดเพิ่นมาหลักหน่วยค่ะ แอดมินก็ จะเด่นให้ไปที่หลักหน่วยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเดินหลักหน่วยอยู่ค่ะ2กับ4ซึ่ง แอดมินมีสูตรมาครบล่างเนาะค่ะนี่สูตรมาครบล่าง งวดแรกมาตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม เดินมาเนาะค่ะนี่15งวดติดถ้ามางวดนี้ก็เป็นงวดที่16เนาะค่ะ งวดแรกเนาะค่ะนี่ มาหลัก10ตัวเดียวค่ะงวดที่2มาถึง2ตัวนะคะ2 1งวดที่3 5 1งวดที่4 2 3งวดที่5 5 1งวดที่6เนาะค่ะออก50งวดที่7ออก54งวดที่8ออก32งวดที่9 36งวดที่10 85งวดที่11 60 06เนาะค่ะ งวดที่12 87งวดที่13 20งวดที่14 06งวดที่ผ่านมา91เนาะค่ะงวดนี้แอดมินคำนวณให้แล้วเนาะค่ะได้489021ซึ่ง สูตรมาครบเนาะค่ะแอดมินกะ แอดมินก็จับไว้คือกันค่ะท่านผู้ชมเนี่ย มาครบ 2 ตัวล่างเนาะค่ะ 16 กรกฎาคมมี 4 มี 8 มี 9 มี 0 มี 2 มี 1 ค่ะ ซึ่งหลัก 10 แอดมินคำนวณได้แล้ว5กับ 1 เนาะค่ะ แอดมินก็จับ5กับ 1 มาเป็นหลัก 10 ค่ะ ซึ่งในสูตรเนาะค่ะเลข5บ่มี แอดมินก็จับไปเลยเนาะค่ะ ได้ 14 18 19 10 แล้วก็ 12 ค่ะ ซึ่ง ไปชนกับสูตร 2 ตัวของแอดมินเนาะค่ะ แอดมินก็เลยวงกลมให้คือกันค่ะเนี่ย ที่แอดมินลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะ แอดมินสรุปไว้ 52 53 54 12 13 14 แอดมินวงกลมให้2หางค่ะท่านผู้ชม 12 กับ 14 เป็นตัวเน้นค่ะ นอกนั้นกับเป็นตัวรองกันหมดเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบเนาะค่ะก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะท่านผู้ชม 12 กับ 14 มักนำแอดมินบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะ วงกลมให้แล้ว 12 กับ 14 ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินให้เบิ่งทั้งสองอันเนาะค่ะเราก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้ค่ะ เต็มจอไปค่ะท่านผู้ชมเอา แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ได้รับชมแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายที่แอดมินสรุปให้ไปแล้วมักนำแอดมินบ่เนาะค่ะ ค่ะ กะ แนวทางที่ให้เนาะค่ะแอดมินกะเป็นเพียงสถิติการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ค่ะท่านผู้ชมแอดมินบ่ทราบล่วงหน้าเนาะค่ะว่าผลรางวัลจะออกตัวใดกะเป็นเพียงสถิติการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ให้ FC ทุกท่านค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ